เนื่องด้วยตำรา Minna no Nihongo chuukyuu หรือตำราระดับกลางของหนังสือ Minna no Nihongo เนี่ยไม่มีขายตามร้านหนังสือทั่วไปนะครับ เพราะฉะนั้นครูปอนก็เลยขอมาทำซีรีส์อธิบายไวยากรณ์ในหนังสือเล่มนี้เป็นภาษาไทยให้ฟังครับ และในไวยากรณ์บทที่ สิบ ตอนที่ สี่จุดหนึ่ง นะครับ จะเป็นเรื่องนี้เลย 複合動詞 อีกรอบนะครับ 複合動詞 คำว่า 複合 เนี่ยแปลว่าการรวมกัน แล้วก็ โดชิ แปลว่าคำกริยา ก็หมายถึงกริยาผสมคำว่าคำกริยาผสมนี่หมายความว่าเอากริยาสองตัวเนี่ยเอามาชนกันนะครับ แล้วก็มีวิธีการสร้างคำกริยาผสมนี้ขึ้นมาก็ไม่ยากนะครับ เอาคำกริยาตัวแรกมาผันเป็นรูป ます form แล้วตัด ます ออกไปนะครับ พอตัด ます เสร็จปุ๊บก็ใส่คำกริยาพวกเนี้ยตามมาเลยนะครับ มาดูตัวแรก ตัวแรกก็คือ 出す ตัวที่สอง 始める ตัวที่สาม 終わる ตัวที่สี่ 続ける ตัวที่ห้า 忘れる ตัวที่หก 会う แล้วก็ตัวที่เจ็ด 帰る นะครับ ซึ่งเป็นคำกริยาที่พวกเราเนี่ยก็รู้ความหมายกันอยู่แล้วนะครับ คนที่เรียนระดับต้นมาก็จะเห็นคำกริยาพวกนี้มาตลอดเลย ก็เอามาใช้ต่อท้ายคำกริยาตรงนี้ได้ ซึ่งบางตัวก็จะมีความหมายเดิมอยู่ แต่ว่าบางตัวก็ใส่แล้วจะมีความหมายที่เปลี่ยนไปเล็กน้อยนะครับ ก็ความหมายเดี๋ยวจะค่อยค่อยๆเจาะทีละอย่างละกัน แต่ว่าในคลิปนี้จะพูดถึงตัวแรกก็คือ 出す นะครับคำว่า 出す ปกติที่เราเรียนก็คือแปลว่าส่งใช่ไหมครับ ส่งหรือยื่นอะไรพวกเนี้ยนะ แต่ถ้าเกิดเอามาเป็นคำกริยาผสมนะครับ อยู่หลังคำกริยารูป ます form ตัด ます ออกแล้วก็ใส่ 出す เข้าไป ความหมายจะหมายถึงอยู่ๆก็ แล้วก็กริยาเนี่ยนะครับ ถ้าพูดคำว่าอยู่ๆก็เกิดอย่างนี้ขึ้นแสดงว่าเป็นสิ่งที่เราไม่ได้คาดคิดไม่ได้ตั้งใจนะครับ ก็จะใช้กับคำกริยาที่เราควบคุมไม่ได้นะครับ ตรงเนี้ยตรง ます form สีม่วงเนี่ยจะต้องเป็นคำกริยาที่เราควบคุมไม่ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างแล้วกัน ตัวอย่างที่หนึ่งบอกว่า男はまんじゅうを見ると急に震え出したผู้ชายเนี่ยพอดูขนมมันจูแล้วเนี่ยอยู่ๆก็เริ่มที่จะตัวสั่นขึ้นมานะครับ อันนี้ 震え出した震えมาจาก 震えますที่แปลว่าสั่นนะครับ แล้วก็ตัด ます ออกแล้วใส่ 出したเข้าไป ก็หมายถึงอยู่ๆก็สั่นขึ้นมา ซึ่งคำกริยาสั่นในที่นี้ก็คือควบคุมไม่ได้นะครับ เราควบคุมการสั่นไม่ได้ มันตัวมันสั่นอัตโนมัติเองเลยนะ ทีนี้ไอ้ ます form ตัด ます แล้วใส่ 出す เนี่ยมักจะใช้กับ 急にด้วยนะครับ สามารถใช้ได้ก็อยู่ๆก็เกิดอย่างนั้นขึ้นมา ตัวอย่างที่สอง赤ちゃんが急に泣き出したどうしたんだろうเด็กทารกอยู่ๆก็ร้องไห้ขึ้นมาจะทำยังไงดีนะครับอันนี้คำกริยาก็คือนาคิมัสนะร้องไห้ตัดมัสออกแล้วก็ใส่ 出したเข้าไปนะอยู่ๆลูกหรือเด็กทารกเนี่ยก็ร้องไห้ซึ่งเป็น เอ่อเราควบคุมการร้องไม่ได้ใช่ไหมครับก็สามารถใช้ได้ตรงนี้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเอ่อใน ตอนแรกของคำกริยาผสมนะครับเดี๋ยวยังมีอีกสองตอนนะครับ หวังว่าคงจะเอาไปใช้กันได้อย่างถูกต้องนะครับเพราะว่าไอ้คำกริยาพวกนี้ คนญี่ปุ่นก็เห็นใช้บ่อยๆเหมือนกันนะครับก็อยากให้ใช้ได้อย่างถูกต้องด้วยพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ